สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญนะครับน้องวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งคณิตของสายวิทย์ปี หกสี่ โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องพี่จะมาเฉลยกันต่อในข้อที่ห้านะครับน้องอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันนะครับข้อที่ห้านะครับน้องเขากำหนดให้เวกเตอร์ u ครับน้องไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์นะครับแล้วก็เวกเตอร์ v เนี่ยก็ไม่ใช่เวกเตอร์ศูนย์นะครับเสร็จแล้วเขาก็บอกมาว่านะครับขนาดของเวกเตอร์สองอันนี้เนี่ยไม่เท่ากันนะครับเสร็จแล้วให้น้องเนี่ยพิจารณาข้อความอีกแล้วครับน้องอ่ะสามข้อความ แล้วถามว่าข้อใดบ้างที่ถูกต้องนะครับน้องอ่ะเวลาน้องเจอโจทย์สไตล์แบบนี้นะครับน้องบางทีเนี่ยน้องไม่จำเป็นว่าจะต้องทำได้ทุกข้อนะให้น้องพยายามเลือกข้อที่เราถนัดเนี่ยทำก่อนไม่แน่ตัด choice แล้วเราเนี่ยอาจจะได้คำตอบเลยก็ได้ครับน้องอ่ะแต่เดี๋ยวพี่ขอทำเรียงข้อเลยแล้วกันนะครับน้องเริ่มต้นที่ข้อกอไก่ครับน้องข้อกอไก่นะครับน้องโจทย์เนี่ยเขาพูดถึงเวกเตอร์ สาม ยู กับเวกเตอร์ สาม วี ครับน้องเขาบอกแบบว่านะครับมุมระหว่างเวกเตอร์สองอันนี้เนี่ยจะเป็นสามเท่าครับน้องอ่ะของมุมระหว่างเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v ซึ่งพี่เหลิม สาม ยู กับ สาม วี เป็นยังไงนะครับน้องก็จะต้องเข้าใจว่านะครับการคูณเลขเข้าไปเนี่ยมันทำให้ความยาวมันเป็นไงเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองอย่างสมมุติเวกเตอร์ u เป็นแบบนี้นะเสร็จแล้วนะครับน้องน้องอยากทำให้มันเป็นเอ่อ สาม ยู นะครับนะน้องก็เปรียบเสมือนกับว่าเหมือนน้องเอา u มาต่อกันสามรอบโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็นเวกเตอร์อะไรเวกเตอร์ สาม ยู ครับน้องอ่ะแต่ขอเขียนยาวๆไปเลยนะฮะความยาวก็จะเป็นสามเท่าอ่ะว่าง่ายๆเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยก็บอกมาว่านะครับนะเวกเตอร์อีกอันหนึ่งคือเวกเตอร์ สาม วี เพราะฉะนั้น สาม วี ก็จะเป็นสามเท่าของ v โอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับนะพี่เขียนให้ดูง่ายๆนะพี่ขอเขียนเป็นมุมฉากแล้วกันโอเคไหมเอ่ยเวกเตอร์ v กับเวกเตอร์ u สมมุติว่ามันตั้งฉากกันนะเดี๋ยวขอขยับเวกเตอร์ u ลงมาข้างล่างนิดนึงจะได้ให้น้องเห็นภาพชัดๆสมมุติว่าสองเวกเตอร์นี้นะครับน้องมันตั้งฉากกันถ้าเกิดน้องเนี่ยไปเอาเวกเตอร์ v อ่าเขียนไปเป็น สาม วี มันก็ต้องเป็นกี่เท่าสามเท่าโอเคไหมเอ่ยแต่หัวลูกศรเนี่ยมันชี้ขึ้นข้างบนมันก็ยังคงต้องขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนึกออกไหมเอ่ยอ่ะแค่ว่าความยาวมันเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองเหมือนขยายขนาดโอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็จะได้ออกมาเป็น สาม วี ดังนั้นน้องก็จะสังเกตเห็นว่าเอ้ามุมมันก็เป็นไงมันก็เป็นมุมเดิมโอเคไหมเอ่ยมันแค่เพิ่มความยาวขึ้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นนะครับนะข้อกอไก่ก็เลยเป็นไงผิดครับน้องอ่ะข้อกอไก่เนี่ยผิดนะครับนะสาเหตุก็เพราะว่ามุมเนี่ยมันเท่าเดิมครับน้องมุมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับนะดังนั้นข้อไหนที่ตอบข้อกอไก่ก็เลยเป็นไงผิดครับน้องอ่ะข้อนี้แค่ขยันวาดรูปครับน้องน้องไม่ต้องไปคิดลงคิดเลขอะไรให้วุ่นวายเลยน้องขยันวาดรูปน้องก็ได้คำตอบแล้วครับน้องเพราะฉะนั้นข้อกอไก่ผิดก็ตัด choice ที่ตอบกอไก่ออกไปครับน้องเนี่ยตัดได้สอง choice นะครับอ่ะแต่เผื่อใครอยากเข้าสูตรนะครับน้องเดี๋ยวเขียนให้ดูนิดหนึ่งนะครับก็จะใช้สูตรตัวนี้ u v ครับน้องเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v cos theta โอเคไหมเอ่ยโดยที่มุมมันเนี้ยจะเป็นมุมระหว่างสองเวกเตอร์ครับน้องเสร็จแล้วนะครับนะน้องก็แค่อ่าทำการแทนค่าตัวนี้ใหม่ไปเป็น สาม ยู dot กับสามอะไร สาม วี ครับน้องอ่าเราจะได้หาขนาดของมุมได้น้องก็จะได้ออกมาเป็น สาม ยู dot กับ สาม วี ครับน้องแล้วก็ไปแทนเป็นขนาดนะก็จะได้ออกมาเป็นขนาดของ สาม ยู ครับน้องอีกอันนึงก็จะเป็นขนาดของสามอะไร สาม วี ครับน้องอ่าแล้วก็ cos theta เสร็จแล้วนะครับนะเขาเนี่ยก็จะทำการจัดลงจัดรูปกับน้องนะครับนะก็เออ สาม ยู กับ สาม วี อันนี้พี่ติดไว้ก่อนนะ สาม ยู กับ สาม วี ติดไว้ก่อน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตัวนี้นะครับน้องน้องก็จะได้ว่าขนาดของ สาม ยู เนี่ยนะครับน้องมันจะมีค่าเท่ากับขนาดของ u นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะเป็นกี่เท่า สาม เท่าครับน้องเหมือนน้องกระจายค่าสมบูรณ์อ่ะกระจายขนาด เพราะฉะนั้นนะครับน้องก็เลยได้มาเป็นขนาดของ สาม ยู ซึ่งถ้าเกิดใครไปดูในรูปก็จะเห็นชัดเลยว่า u ของเดิมสั้นแค่นี้พอน้องเป็น สาม ยู ปุ๊บขนาดก็จะเป็นกี่เท่า สาม เท่านะครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่ก็เลยเขียนเป็นนะครับนะสามแล้วก็คูณกับขนาดของ u ส่วนอีกตัวหนึ่งครับน้องนี่ตัวนี้ก็ทำคล้ายๆกันก็จะเขียนเป็น สาม คูณกับขนาดของอะไรขนาดของ v ครับน้อง เพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าสุดท้ายแล้วนะครับเลขสามมันเป็นไงกันได้ ตัดกันได้ครับน้องเนี่ยเห็นไหมเลขสามตัวนี้ก็ตัดกันได้ครับน้อง เพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้ออกมาขนาดเท่าเดิมเลยครับน้องอ่าเนี่ยเห็นไหมได้สูตรออกมาเหมือนเดิมเป๊ะเลย เพราะฉะนั้นบางคนก็จะดูจากตรงนี้ก็ได้ว่าอ้าวนี่ไงค่าคอสก็เหมือนเดิมนี่หว่าเนี่ยตัวเดิมเป๊ะเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะตัวนี้ก็เลยต้องตอบว่ามุมจะเท่าเดิมครับน้องอ่านะครับอ่ะเสร็จแล้วต่อไปนะครับน้องเดี๋ยวเราลองไปดูต่อข้อขอไข่ แต่ถ้าเกิดพี่ไปสอบนะพี่จะเลือกทำแบบแรกคือวาดรูปอะครับน้องดูก็ตอบได้แล้วครับน้อง ต่อไปข้อขอไข่นะครับน้องข้อขอไข่เนี่ยเขาสนใจมุมระหว่าง u ลบ v กับ v ลบ u ครับน้องว่ามีขนาดเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจริงหรือไม่นะครับตัวนี้น้องจะต้องสังเกตกันก่อนว่านะครับมันมีลักษณะที่เป็นไงกัน มันคล้ายกันมากครับน้องฮะ v ลบ u กับ u ลบ v เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัว v ลบ u เนี่ยไปเป็นเอ่อ u ลบ v ได้ครับน้องแค่ให้น้องเนี่ยเป็นไงเอ่ยทำการใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้าเท่านั้นเองครับน้องมันเปรียบเสมือนเป็นการกลับเครื่องหมายนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้น้องสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเอ่อ u ลบ v ได้ แค่น้องเติมเครื่องหมายลบไปข้างหน้า ดังนั้นนะครับนะเนี่ยเห็นไหมน้องก็จะได้ออกมาเป็นลบ u แล้วก็ลบลบ v ก็เลยได้ออกมาเป็นอะไรเป็น v ครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นว่าง่ายๆครับน้องตัวนี้ก็คือตัวลบ u ลบ v นั่นเองครับน้องอ่ะเนี่ยเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องตัวนี้เนี่ยพอน้องเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นตัวเดียวกัน มันแค่เป็นไงเอ่ยแค่กลับเครื่องหมายนะครับนะน้องก็จะต้องเข้าใจว่านะครับถ้าเกิดสมมติน้องเนี่ยมีเวกเตอร์ u เนี่ยชี้ไปทางซ้ายสมมุติมาเป็นแบบนี้อ่านะครับนะเวกเตอร์ลบ u ก็จะชี้ไปทางอะไรเอ่ยทางขวาโอเคไหมเอ่ยมันเปรียบเสมือนเป็นการกลับทิศกัน เพราะฉะนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับนะเวกเตอร์สองอันนี้เนี่ยนะครับนะเมื่อมันมีการกลับทิศกันเนี่ยมันก็เลยทำมุมกันกี่องศาเอ่ยหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาโอเคไหมฮะทำมุมกันหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นข้อขอไข่ก็เลยถูกต้องครับน้องอ่ะมันแค่เป็นการกลับทิศกันเท่านั้นเองครับน้องอ่ะแค่เป็นการกลับทิศนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะข้อขอไข่ก็ถูกต้องไม่ต้องไปเข้าทรงเข้าสูตรอะไรเลยครับน้อง แค่น้องสังเกตว่าตัวหนึ่งเป็นบวก ตัวหนึ่งเป็นอะไรเป็นลบนะครับน้องกลับทิศทางกันเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอข้อขอไข่ถูกแล้วนะครับน้องเดี๋ยวเรามาตัด choice กันนิดนึงต้องมีข้อขอไข่นะครับน้องเพราะฉะนั้นข้อสามก็เลยผิดไม่มีข้อขอไข่ ดังนั้นตอนนี้ก็เหลือ choice อยู่แค่สองข้อครับน้องไม่ตอบข้อสองก็ข้อห้าโอเคไหมเอ่ยนะครับต่อไปข้อคอควายนะครับน้องข้อคอควายเนี่ยเขาบอกมาว่ามุมระหว่าง u บวก v กับ u ลบ v เนี่ยมีขนาดเป็น เก้าสิบ องศาจริงหรือไม่นะครับคือตัวนี้นะครับน้องหลายคนบอกเฮ้ยพี่เหลิมเล่นมุกเดิมเลยกลับเครื่องหมาย อันนี้ไม่ใช่กลับเครื่องหมายนะครับน้องถ้าน้องเนี่ยกลับเครื่องหมายอีกตัว u บวก v นะเวลาน้องกระจายลบเข้าไปมันต้องเป็นลบทั้งคู่เลยนะครับน้องต้องเป็นแบบนี้อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับน้องดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่การกลับเครื่องหมายนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดน้องเนี่ยสนใจเรื่องมุม เก้าสิบ องศา โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมเอามาเป็นไงเอามา dot กันครับน้องเพราะว่าตามสูตรนะครับน้องเวลาน้องเนี่ยเอา u v นะครับน้องจะได้ออกมาเป็นขนาด u คูณขนาด v แล้วก็ cos อะไร cos theta ซึ่งนะครับถ้าเกิดมุมเนี่ยมันเป็น เก้าสิบ องศา ข้อดีก็คือว่าน้องเนี่ยจะได้ออกมาเป็น cos เก้าสิบ ซึ่ง cos เก้าสิบเนี่ยมันมีค่าเป็นเป็นศูนย์ครับน้องโอเคไหมเอ่ยอ่า cos เก้าสิบ องศามันมีค่าเป็นศูนย์เพราะว่าตรงมุมฉากตรงนี้นะครับน้องค่า x อาจจะเป็นศูนย์โอเคไหมเอ่ยอ่าค่า x จะเป็นศูนย์ดังนั้นค่า cos จะเป็นศูนย์ดังนั้นนะครับนะเขาจะสรุปเลยว่าตัวเนี้ย dot กันแล้วจะได้อะไรได้ศูนย์ครับน้องไม่อยากเขียนเป็น u กับ v เลยเดี๋ยวไม่งั้นซ้ำกัน <laughs> เดี๋ยวมันจะซ้ำกันกับตัวนี้เดี๋ยวจะสับสนแต่แปลเป็นภาษาคนง่ายๆแล้วกันลองเอามา dot กันดูแล้วมันเป็นศูนย์จริงหรือไม่เพราะฉะนั้นน้องก็จับสองตัวนี้มา dot กันเลยครับน้องอ่า u บวก v นะครับนะคูณกับอีกอันนึงก็คือ u ลบ v แต่ว่านี้เป็นคูณกันแบบการ dot นะครับน้องเสร็จแล้วน้องก็จะต้องสรุปเลยว่าตัวนี้จะต้องได้ออกมาเป็นอะไรได้ออกมาเป็นศูนย์นะครับน้องอ่านะครับนะเพราะว่าเป็นมุม เก้าสิบ องศาครับน้องค่า cos เป็นศูนย์เสร็จแล้วนะครับน้องก็จับ dot เลยก็คูณกระจายครับน้องฮะก็เหมือนคูณปกตินั่นแหละคูณกระจายเพราะฉะนั้น u คูณ u ได้ u เพียงแต่ว่าเวลาเขียนต้องเขียนเป็นขนาดนะครับน้องเพราะว่าการ dot เนี่ยน้องจะได้ออกมาเป็นตัวเลขโอเคไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นนะครับอ่ะไม่ได้ออกมาเป็นเวกเตอร์อีกตัวหนึ่ง u dot กับ v ครับน้องก็เลยได้ออกมาเป็นลบ u dot v ครับน้องเพราะว่าตัวนี้ติดลบนะน้องดูดีๆเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งครับน้องเอา v คูณกระจาย v คูณ u ก็ได้ออกมาเป็น vu ครับน้องอ่าบวกกับ v dot u โอเคไหมเอ่ยบวกกับ v dot u แล้วก็ตัวสุดท้าย v dot v ก็ได้ออกมาเป็น v กำลังอะไร v กำลังสองเพียงแต่ว่าตัวนี้ต้องเขียนเป็นขนาดด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องว่าตัวนี้ติดอะไรเอ่ยติดลบโอเคไหมฮะบวก v เจอกับลบ v ก็เลยติดลบ v กำลังสองครับน้องเพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วน้องก็จะสังเกตเห็นว่านะครับความสวยงามเกิดเพราะว่าอีตัวนี้เหมือนกันมันแค่สลับที่กันคูณอย่าลืมนะครับน้องว่าการ dot สลับที่กันได้เพราะฉะนั้น u v จะเท่ากับ v u ครับน้องตัวนี้จะตัดกันได้ดังนั้นน้องก็เลยได้ออกมาเป็นนะครับนะขนาดของ u กำลังสองครับน้องลบกับขนาดของ v กำลังสองเท่ากับศูนย์เสร็จแล้วพี่เหลิมจัดรูปยังไงดีนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นไง ย้ายข้างครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับนะเขาก็จะได้ออกมาเป็นนะครับนะขนาดของ u กำลังสองจะเท่ากับย้ายข้างตัวนี้ไปนะขนาดของ v กำลังสองดังนั้นถ้าแปลเป็นภาษาคนง่ายๆครับน้องเหมือนน้องเอากำลังสองออกไปเหมือนถอดรูทอะโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็จะได้ออกมาว่าอ๋อขนาดของ u กับขนาดของ v ควรจะเป็นไงกันควรจะเท่ากันถ้าเกิดขนาดของ u กับขนาดของ v เท่ากันนะครับน้องข้อนี้ถูกต้องเลยโอเคไหมข้อนี้จะถูกต้องเลยแต่ว่าข้อนี้นะครับน้องโอ้โหพี่ต้องบอกเลยเขาแต่งโจทย์ดีมากเขามีการบังคับมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับน้องว่า u กับ v เป็นไงกันไม่เท่ากันครับน้องเนี่ยอันนี้ระบุมาชัดเจนมากดังนั้นนะครับน้องตัวนี้ก็เลยผิดครับน้องข้อคอควายผิดนะ ข้อคอควายอ่ะจะถูกได้ก็ต่อเมื่อขนาดของ u กับขนาดของ v ต้องเป็นไงกันต้องเท่ากันครับน้องอ่ะจะถูกก็ต่อเมื่อนะครับน้องขนาดของ u กับขนาดของ v ต้องเท่ากันแต่ว่าในโจทย์เนี่ยบอกว่าเป็นไงไม่เท่านะครับน้องเพราะฉะนั้นข้อคอควายก็เลยผิดกับน้องอ่ะนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับนะข้อนี้ก็เลยเฉลยตอบเฉพาะขอไข่อย่างเดียวครับน้องตอบข้อ สอง นั่นเองอ่ะไอ้พวกเรื่องเช็คสมบัติเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องฝึกฝนทำโจทย์บ่อยๆครับน้องอ่ะน้องจะได้ชินในการพิสูจน์ในการคิดเลขนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของเฉลยฟรีนะครับน้องพี่ก็จะลงไว้ให้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับน้องส่วนเฉลยทั้งหมดอันนี้จะสงวนไว้ให้สำหรับน้องที่ลงคอร์สเรียนออนไลน์เท่านั้นเพราะว่าในส่วนนั้นเนี่ยจะมีทั้งเทคนิคการทำข้อสอบแล้วก็สูตรลัดให้ด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่ขอพอแค่นี้ก่อนนะข้อนี้เฉลยตอบข้อสองนะครับน้องเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย